ไอ้หน้าหี คิดว่าจะอยู่อีกนานไหมมึงถามมึงถามตัวมึงเองไอ้สัตว์แล้วมึงถามพ่อมึงนะว่าพ่อมึงจะอยู่อีกนานไหม ไวอาก้าเหรอลุงไวอาก้าพ่อไอ้สัตว์
กินช้างสองตัวกูว่ายังไม่อิ่ม
กูแจกมึงคนเดียวได้ไอ้สัตว์ไอ้ควาย พ่อมึงตายหน้าหี มึงอย่ามากวนส้นตีน ไอ้หน้าหีฟังกู ลุงครับผมไปทำงานต่างจังหวัดครับกลับมาห้องผมเจอถุงยางอนามัย
แกจะเย็นแม่ คุยกันเฮียอะไรหนาวะ
ไม่บอกให้พีเอสัตว์โทรศัพท์ก็มีไลน์ก็มีไอ้โง่ทำไมไม่บอกกันเองมันทำไมต้องมาบอกผ่านเพจกู
สวัสดีครับ